สวัสดีครับครับผมผมจิมมี่แลนด์เฮาส์เชียงใหม่นะครับ ครับผมวันนี้ผมมีทรัพย์มาเสนอนะครับเป็นที่ดินเปล่านะครับเป็นที่นานะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลแช่ช้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คือใกล้ สถานที่สร้างสนามบินแห่งที่สองเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นคาดว่านะจะสร้างที่เชียงเอ่อที่อำเภอสันกำแพงนะครับ ครับก็อำเภอสันกำแพงก็อยู่ทางทิศ ตะวันออกของเชียงใหม่นะครับ ที่ดินแปลงนี้จากจาก Big C ซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ สาขาดอนจันทร์นะครับประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรเองนะครับ ก็ฝั่งตรงข้าม ด้านล่างนะก็จะเป็นสถานที่คาดว่าจะสร้างสนามบินแห่งที่สองนะ หรืออาจจะเป็น จุดพักผู้โดยสารนะแล้วก็อาจจะมีแอร์พอร์ตลิงก์ไปสนามบินปัจจุบันนะของเชียงใหม่นะ ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลนะครับ แต่ก็มีการเวนคืนบ้างแล้วนะครับที่ชาวบ้านเขามาแจ้งผมนะ ก็น่าจะจริงนะฮะ ก็เป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่นะครับ เดี๋ยวมีเศษนิดหน่อยฮะอาจจะห้าสิบแปดตารางวานะครับ แต่เจ้าของเขาแจ้งว่าสี่ไร่นะ อ่าก็เดิมเขาจะจัดสรรแบ่งขายนะ จะพัฒนาและแบ่งขายนะครับมีประมาณสิบหกแปลงนะครับ เนื่องจากตอนนี้เขาอยากใช้เงินด่วนนะก็เลยขายนะครับ ขาย ยกนะฮะ เจ็ดล้านเก้านะครับเฉลี่ยไร่ละไม่เกินไม่ถึงสองล้านนะก็ถือว่าถูกมากๆแล้วนะเพราะว่าแถวๆสันกำแพงเนี่ย อ่าราคาดีดขึ้นนานแล้วฮะก็ ไร่ถูกๆก็ไร่ละสี่ล้านละตารางวาละหมื่นละ อันนี้เราขายแค่ตารางวาแล้วยังไม่ถึง ห้าพัน เลยนะฮะ ก็จากถนนหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นถนนเส้นหน้าสนามบินใหม่นะก็ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับก็เข้าออกได้สองทางเลยทีเดียวนะครับ ใครเคยมาเชียงใหม่นะเคยมาทานก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะ ก็อยู่โซนนั้นเลยนะครับ หรือว่าบ้านในฝันโครงการสี่ครับสาขาสันกำแพงนะ ใครคุ้นเคยก็อยู่แถวแถวๆนั้นเลยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่นะครับ เคย วางผังโครงการแล้วนะแบ่งได้สิบหกแปลงนะครับ แต่แบ่งแต่วางผังไว้เฉยนะยังไม่ได้แบ่งจริงนะครับ ก็หน้ากว้างโดยประมาณสี่สิบสองเมตร ลึกหนึ่งร้อยหก ร้อย สามสิบหกเมตรนะครับก็แบ่งได้ประมาณ สิบหกแปลงนะ ถนนกว้างแปดเมตรนะผ่ากลางนะ จะซื้อไว้เก็บไว้ก็ได้นะเกเก่งก็ได้ฮะเกรงกำไรหรือว่า ซื้อไว้อ่าเก็บไว้นะไอ้หน่อยอาจจะมาทำโครงการแถวนี้ก็ได้นะเพราะว่าถ้าสนามบินมาจริงๆก็บูมแน่นอนนะ นี่ครับก็หน้ากว้างโดยประมาณ สี่สิบสอง เมตร ลึก หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตรนะครับ ก็วิวสวยนะเห็นวิวดอยด้วยนะครับโล่งโปร่งสบายนะครับ พอดีช่วงนี้ผมงานด่วนนะก็เลยขออนุญาตเป็นสไลด์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมไปถ่าย ไลฟ์สดให้นะครับ วันนี้ขอเคลียร์เอกสารที่ออฟฟิศนิดนึงนะฮะ นะครับก็แบ่งผังไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะแบ่งไว้ แบ่ง landscape แบ่งผังไว้เฉยนะยังไม่ได้แบ่งจริงนะ แปลงจริงก็คือเป็นโฉนดผืนเดียวอยู่นะครับ อันนี้ใครเอาไปได้เลยนะ ให้ไปเลยนะครับ ถ้ามาซื้อนะก็มันแบ่งได้ประมาณนี้นะ ก็ถนนกลางก็ประมาณแปดเมตรนะถนนเมนหลักนะ ถ้าแคบกว่านี้จะจะลำบากนะ เพื่อนมาจอดหน้าบ้านไม่ได้นะ ก็ต้องแบ่งไว้เผื่ออนาคตให้ลูกค้าด้วยก็สนอกสนใจน่าชมได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ เค โอ บี อี สี่สิบห้า นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจมากมากๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ